สำหรับมือใหม่นะคะ ที่ยังแลกคอมมิชชั่น task ไม่เป็น ยังแลกตั๋วเจไม่เป็น ทำตามคลิปนี้ได้เลยค่ะ เลื่อนหาคำว่าห้องคุกกี้นะคะ เมื่อเจอแล้วกดเข้าไปเลยค่ะ หลังจากนั้นเขาก็จะมีบอกรายละเอียดนะคะว่า อันดับแรกก็คือแลกคุกกี้ด้วยคะแนน task รายการที่สองก็คือแลกเงินด้วยตั๋วเจนะคะ เรามาแลกคะแนน task กับตั๋วเจก่อนนะคะ ตั๋วเจหนึ่งตั๋วเจนะคะหนึ่งใบมีมูลค่าห้าสิบบาทนะคะห้าสิบคะแนนนั่นเอง อันนี้เราลองมาแลกเปลี่ยนเป็นเงินนะคะ ในเมื่อเรามีตั๋วเจในระบบแล้ว เรามาแลกเป็นเงินนะคะ แล้วก็มาคลิกตรงคำว่าหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วก็กดยืนยันการแลกไปได้เลยค่ะ เห็นไหมเราใช้ไปแล้วหนึ่งตั๋วเจนะคะ เราก็ยังเหลืออยู่เราก็แลกต่อเลยค่ะ อันนี้หนึ่งใบมีมูลค่าห้าบาทนะคะนะกดแลกไปเลยจ้าสองใบละ ตั๋วเจ สีแดงก็ยังคงเหลืออยู่แล้วก็สามารถแลกต่อได้นะคะ แต่เราต้องใช้คุกกี้ด้วยนะคะ ถ้าคุกกี้เราไม่พอ อันนี้จะลองแลกไปที่สามดู เห็นไหม คือคุกกี้ไม่พอเราต้องไปทำทาร์กเพิ่มนะคะ